ไม่เจ๊เรียกเจ๊ไม่อยู่มากเลย
ฮัลโหล เจ๊ ฮัลโหล
ตายแล้ว
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินมันเรียกเจ๊
ป้าป้าป้า พี่พี่สุดสวยพี่โอปอ
จ๋าจ๋า
พี่โอปอสุดสวย
มันรู้ชื่อเราได้ไงเนี่ย ทำไม
เอา
เปล่ากับป้าอย่าออกเสียงลากขนาดนั้น
เอาเหรอ จับจับจับมืออย่างนี้แฟนคลับคุณ
เอาเลยขอโทษไหนแฟนคลับคุณอยู่ไหนไหนขอเสียงแฟนคลับคุณหน่อย ไม่แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเลยนะ จะกรี๊ดไปหมดเลยนะ อ้าวมาแฟนคลับของคุณเริ่มเลยเริ่มเลยแจกค่ะไหน A New Season ใครมาไหนมาสิจ๊ะ โยนไม่ได้นะโดนหัวแตกนะ
สองคนสองคน
สองคนด้วยนะคะเดี๋ยวรอระหว่าง โอ้โห อันนี้นับกี่คนคะ อันนี้อันนี้อันนี้ทำไมถึงให้เขาคะ
อันนี้เป็น เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี นะคะเก้าองเก้าอี้ฉันแตกหมดเพราะแกนี่แหละ อ่ะให้ป้าแกอันนี้ เป็นไงคะ เอาไว้พักเถอะจ้ะ <laughs> อยู่ไหนอ่ะ
อยู่มุกดาหารค่ะ
โอ้ยเสียงสวยกว่าดิฉันอีกเป็นไงวันนี้มาเชียร์ใครคะ
พี่ป้าค่ะ
พี่ป้าค่ะแล้วเธอมาสะดีดอยู่หน้าหน้า A New Season เขาทำไมอีเบอร์มันลงไปแล้ว ฮะได้เสื้อเปอร์ไปแล้วยังอยากได้อยู่เหรอ ถ้างั้น เต้นนะ โอเคสามสี่คงเป็นคุณจะนั้นที่ทำให้ใจ อะไร
ไอ้คุณ
ไม่อายมั้งแกเต้นจะขนาดนั้น
แค่กรีด
กรี๊ดเหรอแกทำเก้าอี้หล่นจะขนาดนั้นแกอายอยู่เหรอ
อายค่ะอาย
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะ โอเค A new season are you ready? No. อ่าอ่าเชีย โอ้ยลงก็ได้ลงทางนี้ก็ได้ผู้ชายเยอะดี แหมมีมูลนิธิพาฉันไปโรงพยาบาลด้วยตายตายตายเอ้าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับเงินที่คุณไปร่วมบริจาคกับเราเพียงแค่คุณถ่ายภาพหนึ่งท่านได้ถึงสิบบาทนะคะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ร่วมถ่ายภาพไปแชร์ได้เลยค่ะแชร์แชร์บุญกับเรานะคะทุกๆหนึ่งท่านได้สิบบาทยิ่งถ่ายภาพมากแค่ไหนเราวันนี้กับโตโยต้ามอเตอร์ให้คุณอีกหนึ่งล้านบาทค่ะหากที่มุกดาหารถ่ายเยอะกว่าใครเพื่อนเพราะฉะนั้นคุณที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพร่วมกันเรียนเชิญได้เลยค่ะและเสร็จสรรพเรียบร้อยอย่าลืมไป register หรือว่าลงทะเบียนกันได้นะคะลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยรายชื่อของคุณค่ะในช่วงท้ายของกิจกรรมของเราเราจะมีการจับรางวัลเป็นหาผู้โชคดีที่จะได้รับทองคำสามเส้นด้วยกันนะคะรวมไปถึงรถจักรยานค่ะวันนี้และก็ล้ออะไหล่ของเราล้ออะไหล่เตรียมไว้แล้วนะคะล้างไว้ด้วยเอ่อแต่หมาฉี่ไว้แล้วเรียบร้อยยังไม่อยากแจกโอเคนะคะโอเคในช่วงท้าย ไปพบกับ
วงอดีซีซั่นครับผม ชะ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 มา ด้านซ้ายว่าไงด้านซ้ายด้านซ้ายว่าไงด้านซ้ายด้านซ้าย ตรงกลางครับผมตรงกลางครับผม ด้านขวาด้านขวาด้านขวาว่าไง ครับผมอันดับแรกนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีคณะกรรมการนะครับผมแล้วก็พี่น้องชาวมุกดาหารทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่มาในงานนี้นะครับผมขอบคุณโตโยต้านะครับผมที่มอบรายการดีๆจัดรายการดีๆให้กับพวกเรานะครับให้พวกเราได้โชว์ได้กล้าแสดงออกได้โชว์ความสามารถนะครับผม A New Season ครับคนแรกครับผมอนิวบีมครับผมมือกีตาร์โซโล่นะครับ คนที่สองครับคนที่สอง คนนี้ครับผมอานิวแพ็คครับผมมือเบสนะครับ ต่อมาครับคนต่อมานะครับคนนี้ครับอานิวบอสนะครับมือกีตาร์คอร์ดครับ คนรองสุดท้ายนะครับคนนี้ครับผมมือกลองของเรานะครับพี่เบลนะครับผม เหลือใครครับเหลือใครเหลือใคร คนสุดท้ายนะครับนักร้องนำครับผมสวัสดีนะครับชื่ออ้ำนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปฟังผลงานเพลงแรกกันเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับประกาศถึงน้องกาฟิลนะครับให้ไปหาคุณแม่นะครับที่ประตูทางนี้นะครับผม โบกมือได้ไหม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  ขอบคุณครับ เห็นใครใครเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครใครเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังมาบ่อยเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เรานั่งมองตาผมบอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมได้เศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีก ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบและก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่าโดนคำสาปไม่มีเธอรักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนจนเจ็บแต่ยังไม่ไหวอยากมีวันตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เรานั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด ด้านซ้ายครับพี่บีมมือกีตาร์โซโล่ครับผมด้านซ้าย ตอนที่คุณเดินเข้ามาวันที่เรานั่งมองตาบอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายซึ้งคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลาย คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง